เช้านี้เราก็มา ลงทะเบียนก่อนขึ้นเขายอดเขาสันนอกวัวนะครับผม ครับมาดูกระเป๋านะครับ อันนี้กิโลนะครับผม สี่กิโลสี่กิโลครับ ห้า เท่าไหร่ละ
สิบแปดสิบเก้าโล
สิบเก้า นี่ก็เป็น พี่ลูกหาบของเรานะครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นพี่เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีพี่อีกสองคนมาร่วมคณะของเราด้วยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเริ่มเดินขึ้นเขาสันนอกวัวแล้วนะครับผม นี่ครับป้ายสันนอกวัวอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวต้องเดินเข้าไปทางนี้ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป้ายเดินขึ้นเขาสันนอกวัวนะครับผม นี่ครับอีกระยะทางอีกเก้ากิโลเมตรนะครับตอนนี้เป็นเวลาสิบโมง สิบโมงตรงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะถึงบนยอดเขากี่โมงครับ คาดว่าน่าจะถึงประมาณบ่ายสามนะเดี๋ยวดูว่าบ่ายสามนี้เราจะถึงกันไหมนะ นี่ก็เป็นระยะทางเริ่มต้นที่เราเริ่มเดินกันนะครับ นี่เป็นทางลาดชันลงไปนะครับผม อ้าวทำไมสองคนนี้เดินช้าจังเลย อ๋อซ่อมกระเป๋าหรือว่า นี่เพิ่งสี่ร้อยเมตรนะ
พี่เบสพักก็ดีทำเป็นถ่ายรูป
ไหวปะเนี่ย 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 <laughs> นี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับก็เส้นทางตรงนี้ก็ชันมากแล้วครับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ องศาได้นะครับตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักที่หนึ่งนะครับผม เดินมาได้ประมาณสักหกร้อยเมตรน่าจะได้นะ สภาพหน้าตาของแต่ละคนนะครับก็ยัง ชิวๆอยู่นะครับเป็นไง ชิวไหม <laughs> ชิวไหมอัน
สบาย
หกร้อยเมตรแรก โอ๊ตเป็นไง สบาย เราจะเดินทันไหมวันนี้บ่ายสามโมงเนี่ย
ทันแหละ
คิดคิดว่าทันไหม
น่าทันนะ
เบสว่าทันไหม ไม่ทัน
ทันแล้ว
<laughs> ก็ตอนนี้เส้นทาง หลังจากที่เราเดินมาได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับผมเส้นทางก็ เป็นเส้นทางลงเขาอย่างเดียวเลยนะครับผมเป็นทางลาดเดินลงก็ค่อนข้างสบายนะครับผมตอนนี้ ยังไม่เหนื่อยมาก
เก็บขยะมาเต็มเลย เฮ้ยเบสทำท่าทำมาทำไมหน่อยนะ ออกกล้องออกกล้องให้เท่ๆเออ
อัดนี้ครับดูขนาดคน ตัวกระเปียกเลย ใหญ่กว่าต้นไม้กะด้วยไผ่อะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักที่สองแล้วนะครับผมสันนอกวัวเหลือระยะทางอีก เจ็ดกิโลเมตรครับ เป็นไงแก๊งของเราแต่ละคน สองกิโลแรกผ่านไปเป็นไงบ้างครับ
เริ่มใหม่แล้ววะรู้สึกเมื่อกี้ทำได้
อะไรนะขอเริ่มใหม่ โอ้โห
เบสเบสเมื่อกี้ทำเวลาเช้าหน่อย
ทำเวลาใช่เป็นไงบ้างเบสสองสองกิโลแรก
เก้าเลยอ่ะ
เดินมาได้สักพักหนึ่งเราก็มาเจอร่องรอยของสัตว์ป่านะครับนี่ครับรอยหมี นี่กรงเล็บหมีครับผม นี่ให้ดูนี่ครับมันปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่แล้วดูผลงานที่มันทำข้างบนเนี่ย เละหมดเลย โอ้ ให้ดูสภาพหลังจาก ผ่านไปสี่กิโลนะครับ แต่ละคนก็ยังชิวๆอยู่ครับเหงื่อเหงื่อยังไม่ออกเลย ดูดิ เหงื่อไม่ออกนี่ครับ น้องเบสก็ชิวๆโอ๊ตก็ชิวๆน้องเอิร์ธก็ชิวๆครับผม เหงื่อยังไม่ออกเลยดูดิโหแต่ละคนแข็งแรงกันมาก จิบๆป่ะโอ๊ต ครับตอนนี้เราก็มาถึง จุดพักที่สี่แล้วครับผมนี่ ครับ หลังจากที่เรา ออกจากจุดพักที่สี่มานะครับตอนนี้เส้นทางก็เริ่ม ชันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เรายังไม่ถึง เนินหมาถอยนะ ชันมาก อันนี้ไม่รู้ว่าเนินอะไรครับเนินเชือกขาวแล้วกันอ่ะผมตั้งให้ ชันมาก โอ้โห ดูดิ ดูข้างหลังดิ หลังจากที่ขึ้นเนินเมื่อกี้มานะครับผม ก็ค่อนข้างชันพอสมควรนะครับ ขึ้นมาได้สักสองร้อยเมตรได้นะ ตอนนี้ก็ขอนั่งพักก่อน
ให้ดูบรรยากาศ
ดูสภาพแต่ละคน
เพชรยิ้มหน่อย
เหนื่อยป่ะเวส
<laughs>
พูดสินี่
นี่น้องเอิร์ธ
เป็นไง นี่ยังไม่ถึงเนินหมาถอยนะครับผม โอ้โห
เย่
ภาพแบบนี้อย่างน่ารัก
เย่ เย่ นี่ฟิตฟิต
ครับ ถึงแล้วเนินหมาถอย เห็นเป็นไงเป็นไง ตอนนี้อากาศที่นี่ตอนนี้เย็นมากครับผม ลมแรงมากด้วย แต่เราขอพักกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะเดินไม่ไหว ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนเนิน หมาถอยนะครับผม พวกเราก็เดินกัน ไปเรื่อยๆนะ เส้นทางชันมากครับผม ลมแรงด้วย ชันมาก ดูดิ อันตรายมากครับเส้นทางตรงนี้ ควรเดินอย่างระมัดระวังนะครับผม นี่ให้ดูเส้นทางตรงนี้อันตรายมาก ในที่สุดเราก็มาถึงจุดพักที่ห้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะทานข้าวเที่ยงกันตรงนี้ครับ ที่นี่นะ หลังจากที่เราเดิน ผ่านเนินมาถอยมาครับผม นี่ครับ เรามาถึงปุ๊บกลุ่มนี้เขาก็เดินกันไปต่อแล้ว ข้าวหมูกระเทียมนะครับ นี่ไง
ไก่กระเทียม
เออไก่กระเทียม นั่งอยู่ดีๆนะครับ ก็โดนผึ้งต่อยนะครับผม นี่ให้ดูเหล็กในมันเนี่ย ดึงออกมาเมื่อกี้เห็นเห็นป่าวะ นี่นะครับ หลังจากที่เราโดนผึ้งต่อยนะครับ เรามาดูเหล็กในของผึ้งครับ ผมโดนมันต่อยเสร็จผมก็ดึงมันออกมาเลยนะ เห็นไหม นี่ครับ
โอ้เป็นตะคริวมานั่งพักตรงนี้เหรอ
ต้องให้ขึ้นมานั่งรอครับผมเนี่ยเดินขึ้นมาช้ามากเลย
อ่านวดให้ก็ได้ ขาล็อกอ่ะ
<laughs> เอ้ย
ข้างไหนข้างไหน
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าตอนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจุด ตั้งแคมป์ของเราแล้วนะครับ นี่ครับเห็นสันนอกวัวแล้ว นี่ ให้ดูบรรยากาศด้านข้างนะครับ สวยมากครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดตั้งแคมป์แล้วครับผม นี่ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้ว นี่เต็นท์ผม ติดมีเก้าอี้ สองตัวมา ด้วยความรกของแต่ละคนนะ สองพี่น้อง นี่น้องสองคนครับ อยู่เต็นท์ อันนี้เป็นเส้นทางที่เราต้องเดินขึ้นไปบนสันนอกนะครับผมนี่ นี่ดู เป็นวิวข้างทางสวยมากครับ ตอนนี้เราก็มาถึง สุดยอดสันนอกวัวแล้วนะครับผมนี่นะครับ เอ๊เป็นไง ถึงแล้วครับผม ยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เมตรนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ข้างล่างเรามีเลียงผาหนึ่งตัวนะครับ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูอันซูมนี้
ใช่ปะ
ทำไมมันละลาย
นี่นี่นี่เด็ดมาดูเลียงผาเนี่ยดูดูในกล้องนี้อัน
เธอชนแขน
ให้ชัดๆหน่อยเลย ซูมเข้าไปอีกได้ไหม นี่ครับ นี่เจอเลียงผาอยู่ข้างล่างด้วยไกลมากครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันเดินอยู่ตึกตึกตึก นี่ครับเลียงผา มีมีอยู่สองตัวครับอันนี้เป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับผม นี่ นี่ครับอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างนะกล้องโกโปรมันมองไม่เห็นครับ ตอนนี้เรากำลัง จะเดินขึ้นไปบนสันนอกใหญ่นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกจุดกางเต็นท์ที่สองนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงยอดเขาสันนอกวัวอีกอันหนึ่งแล้วนะ บรรยากาศที่นี่ตอนนี้ก็ ดีมากครับ อากาศเย็นมากแล้วก็วิว วิวที่นี่สวยมากครับ เดี๋ยว นี่ครับ ให้ดูแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ เป็นไงบ้าง สวยไหมอัน สัมภาษณ์หน่อย
สวยเหนื่อย
เหนื่อยไหม คุ้มไหม
ดูดิ
นี่คนนี้นั่งชิลเลย โอ้โห สบายมาก ดูแสงดิ โอ้ย สวยมากครับผม
สบายเหรอ
สัญญาณแม่งแรงจัด
นี่ครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายพระอาทิตย์ตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เป็นไง เขาสันนอกวัวสวยมากครับผม แนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะ ที่นี่สวยมากครับ อากาศก็เย็นสบายครับผม
กำลังรอเบสเก็บเก้าอี้ไงล่ะ บอกแล้วอย่าเอาเก้าอี้มาซ่าไง ลงกันหมดแล้วเนี่ย นี่มีมายากลให้ดู ไงว้าจ้า โคตรเท่สองร้อยห้าสิบบาท <laughs> เอ้ย แสงหมดแล้วนะ เต็มสิบได้เท่าไหร่ ที่เนี่ย
แปดครับ
อืมแล้วความยากอะเต็มสิบ
สวยดี ความยากประมาณเจ็ดครับผม ไม่ยากมาก
อืม
ธรรมดา
แล้วเขาหลวงสุโขทัยนี่ให้เท่าไหร่
อันนั้นให้แปดจุดห้าครับ
ความยาก อาใส่เอาเร็ว ลีลาเว้ย
เออแป๊บนึงดิ
เนี่ยมันเอาเก้าอี้มาทุกคนแล้วมันก็ช้าเว้ยเพราะมันเก็บเก้าอี้สองตัว บอกให้มันนั่งสนามนั่ง
ไง ซื้อมาใหม่ครับ
นั่งหญ้าก็ไม่นั่ง จะนั่งเก้าอี้ โอ๊ย
ขี้ฟ้องจังวะ
อ่ะอัดมาดูมายากลต่อ <laughs>
เอาวันนี้อันอัน Channel ไม่ถ่ายอ่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่เนี่ย แต่ไม่ได้เปิดกล้อง
เปิดดิ สวัสดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับในช่องอันอัน Channel ค่ะ
อัน Channel
วันนี้เรามาที่เขาสันหนอกวัวที่จังหวัดกาญจนบุรี
ถ่ายใครวะ
ริส ฮะ เออ <laughs> เราเพิ่งดูพระอาทิตย์ตกมา กำลังกลับนะคะทุกคน
จริงดิ
จริง
อะไร
เออ ไปแล้วปิดก่อน เดี๋ยวตกเขา